สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันในช่องปาหลี่ร้อยแปดอาชีพนะคะ วันนี้พามาชมเหรียญนะคะ เป็นเหรียญของคุณอานะคะ เหรียญนี้เหรียญแรกนะคะ ก็คือเป็นเหรียญกษาปณ์ที่ระลึก พระราชพิธีสมโภช เดือนและขึ้นพระอู่ของพระเจ้าหลานเธอองค์พานะคะ ทุกคนเนาะพัชรกิติยาภา คือต้องขออภัยในภาพที่สั่นด้วยนะคะ เนื่องจากคนที่เขาถ่ายมาให้นี่คือ เขาถ่ายไม่ค่อยเก่งนะคะ ทุกคนเนาะก็ อ่าเขาส่งคลิปมาให้หลายวันแล้วบอกให้ลงนะแต่ก็ไม่ได้มีโอกาสได้ลงนะคะ ก็คือสามีดิฉันเนี่ยค่ะเป็นคนไปถ่ายแต่เขาถ่ายรูปไม่เก่งนะคะ ทุกคน ก็เลยถ่ายออกมาไม่ชัดเจนนะคะ ต้องขออภัยด้วยแต่เขาก็อยากลงนะคะ ก็เลยต้องลงให้นะคะ วันนี้พาทุกท่านมาชมเหรียญสวยๆนะคะ เป็นเหรียญของคุณอานะคะ อาก็คืออ่าน้องสาวของพ่อพี่หลีเนี่ยนะคะพ่อสามีนะคะเขาเก็บเหรียญเป็นที่ระลึกเยอะมากเลยค่ะและพี่หลีก็ได้ไปถ่ายมานะคะ แต่ก็ถ่ายไม่ค่อยชัดนะคะ ทุกคนต้องขอโทษขออภัยด้วย แต่ก็อยากลงให้ทุกท่านได้ชมนะคะ เป็นเหรียญ ขององค์พาจะเป็นเหรียญห้าบาทนะคะ ทุกคนเนาะแล้วก็มีเหรียญบาท แล้วก็มีเหรียญเหรียญที่เป็นรูสมัยก่อนด้วยนะคะ ดิฉันก็ไม่ได้ดูรายละเอียดเนาะก็จะไม่ค่อยรู้ ส่วนนี้ก็จะเป็นแบงค์นะคะ แบงค์เก่าๆนะคะ แบงค์สิบแบงค์ หลายบาทหลายอย่างนะคะ ทุกคนเนาะแบงค์ห้าร้อยแบงค์ร้อยแล้วก็มีแบงค์มาเลด้วยนะคะ ทุกคนเนาะ ไม่รู้จะถ่ายมาทำไมนะคะแบงค์มาเลงงเหมือนกันค่ะ โอเคค่ะทุกคน ก็มาชมคลิป ภาพ ธนบัตรสะสม ที่ พี่หลีได้ถ่ายมานะคะเป็นของน้า ก็ มีหลายแบบนะคะทุกคนเนาะดิฉันก็ไม่ได้ไปรู้รายละเอียดมากเพราะว่า เนี่ยค่ะก็ถ่ายมาให้เห็นแค่นี้นะคะ ใบห้าสิบใบร้อยนี่ก็เป็นรุ่นใหม่ๆเราก็น่าจะเคยเห็นกันอยู่นะคะ ยังเห็นกันอยู่ส่วนใบสิบของดิฉันก็มีนะคะส่วนตัวดิฉันก็มีใบสิบใบยี่สิบเก็บอยู่บ้างนะคะใบห้าสิบนะคะ ก็ถ่ายมาให้รับชมค่ะทุกคนช่วงนี้ไม่ค่อยมีคลิปจะลงเท่าไหร่นะคะก็ ถ่ายมาให้รับชมค่ะ ใบยี่สิบ ใบยี่สิบรุ่นแบบนี้ใครมีเก็บอยู่บ้างคะถือว่าเก่าแล้วนะรุ่นแบบนี้ อันนี้เป็นใบสิบนะคะ อันนี้ใบอะไรเนี่ยทุกคน ใบหนึ่งบาทเหรอ ใบร้อย ถ่ายให้ชมความสวยงามนะคะเผื่อบางคนยังไม่เคยเห็นอันนี้จะเป็นน่าจะเป็นเงินมาเลนะคะทุกคนเนาะ น่าจะเป็นเงินมาเล อันนี้ก็คือเงินไทยนะคะ ในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรานะคะ ทุกคนใบร้อย อันนี้เป็นรูปของอ่าพระเทพนะคะ เป็นรูปของพระเทพ ด้านหลังเนาะด้านหน้าก็จะเป็นในหลวงด้านหลังก็จะเป็นพระเทพนะคะ นี่ใบห้าร้อยค่ะทุกคน อ่าด้านหน้าเป็นอ่าในหลวงรัชกาลที่เก้าด้านหลังก็จะเป็นพระราชินีนะคะ พระราชินีในรัชกาลที่เก้านะคะ เนี่ยค่ะทุกคนแบงก์เก่าๆนะ